สุดชื่นมื่นคณะผู้บริหารระดับสูงการรถไฟแห่งประเทศไทยและบริษัทที่ปรึกษาด้านการเวนคืนเตรียมเข้าพบพ่อเมืองล้านนาตะวันออกจังหวัดแพร่ลำปางพะเยาและเชียงรายเพื่อนำเรียนอย่างเป็นทางการเดินหน้าการสร้างทางรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของหรือล้านนาตะวันออกชาวบ้านสุดดีใจโครงการคืบไปข้างหน้าอย่างมีนัยยะสำคัญบุญชู กมุทมาโนชญ์ประธานสมาพันธ์ SME ไทยภาคเหนือและบรรณาธิการข่าว เอส เอ็มอี นิวส์ รีพอร์ท รายงาน ขอกราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมและแฟนคลับนะครับของกลุ่มคนรักรถไฟล้านนาตะวันออกที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้กับผมบุญชู กมุทมาโนชญ์ครับ ก็จะถือโอกาสนี้มากับเรียนนำเรียน พี่น้องของเรานะครับเกี่ยวข้องกับ เรื่องของความคืบหน้านะครับ ของการสร้างทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ล้านนาตะวันออกครับ รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับหลังจากที่เรานั้นก็ได้ ดีใจนะครับเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีพรดนั้นนะครับ ได้คลอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็น กุญแจดอกสำคัญครับ ผมก็มีข่าวความคืบหน้าอย่างนี้นะครับว่า จะมีคณะผู้บริหารระดับสูงการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ เดินทางนะครับมาพบ กับทางพ่อเมืองของล้านนาตะวันออกนะครับ และในขณะเดียวกันนี้นะครับ ก็มีบริษัทที่ปรึกษา ทางด้านการเวนคืนนะครับ มาร่วมด้วยนะครับ ซึ่ง บริษัทที่ปรึกษาที่ดูแลโครงการสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของนี้นะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่3บริษัทครับ บริษัทแรกเราจะเรียกว่า MAA นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ค่อยได้เรียกชื่อเต็ม ผมอยากจะนำเรียนว่าชื่อเต็มนะครับ MAA Consultant จำกัดครับ บริษัทที่2ครับ ดูแลในส่วนของจังหวัดพะเยานะครับ ก็คือบริษัท AEC หรือบริษัท Asian Engineering Consultant จำกัด และ บริษัทที่3ครับ หรือจะเรียกว่าบริษัททีมนะครับ คือบริษัท ทีม Consultant Engineering and Management จำกัดมหาชนครับ ซึ่งท่านดูแล จังหวัดเชียงรายนะครับส่วน MAA นั้นดูแลในพื้นที่ของจังหวัดแพร่มาถึงอำเภองาวครับผม ก็จะได้เดินทางมาด้วยนะครับ และในส่วนของคณะผู้บริหารระดับสูง ของการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับ ท่านมาเพื่อที่จะมาเรียนนะครับอย่างเป็นทางการ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างทางรถไฟสายนี้ครับ รวมทั้ง ได้มีการแจ้งข้อมูลข่าวสารนะครับเกี่ยวกับการขอความร่วมมือภาคส่วนต่างๆและการตั้งคณะกรรมการต่างๆร่วม กันกับนะครับของการรถไฟแห่งประเทศไทย และก็ของบริษัทที่ปรึกษาด้วยนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวข้อง กับเรื่องของการเวนคืนที่ดินต่างๆด้วยนะครับ และหลังจากนี้นะครับ ก็จะมีคณะผู้ที่ทำงานในระดับปฏิบัติการลงพื้นที่ครับ เพราะว่าได้ฉีด วัคซีนเนี่ย2 เข็มเรียบร้อยนะครับ ส่วนกำหนดการที่จะครบท่านผู้ว่านะครับจังหวัดลำปางนะครับ วันอังคารที่ 13 กรกฎาคม 2564 ครับ เวลา 9:30 น.ถึง 12 น.ครับ จังหวัดแพร่ครับ วันพุธที่ 14 กรกฎาคม 2564 เวลา 9 น.ถึง 10 น.ครับ จังหวัดพะเยาครับวันพฤหัสที่ 15 กรกฎาคม 2564 เวลา 9 น.ถึง 10 น.นะครับ จังหวัดเชียงรายครับวันพุธที่ 21 กรกฎาคม 2564 เวลา 10 น.ถึง 12 น.ครับ เป็นวันดีเดย์นะครับที่ คณะของการรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงผมคงจะต้องถามนะครับทางท่าน ปัฐพงศ์บุญแก้วนะครับท่านวิศวกรระดับ 10 เนี่ยท่านจะมีใครมาบ้างคงจะได้แจ้งข่าวเร็วๆนี้นะครับและในส่วนของ บริษัทที่ปรึกษานั้นผมก็ คาดว่านะครับจะมีผู้บริหารระดับสูงของบริษัทที่ปรึกษานะครับ ก็เข้ามาพบกับทางท่านพ่อเมือง เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ทางเรานั้นนะครับ ก็ได้นำเรียนเรื่องนี้ไปมอบไปแจ้งให้กับทาง คณะพี่น้องของเรานะครับให้ไปร่วมต้อนรับด้วยนะครับสำหรับวันนี้บุญชู กมุทมาโนชญ์ รายงาน